เชื่อว่าหลายวันมานี้นะคะ หลายคนต้องได้ยินข่าวฉาวมากมายของวงการ Kpop ที่ถาโถมเข้ามาแบบติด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 กันมากๆ โดยเฉพาะประเด็นของค่าย HYBE นะคะ ที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากๆเลยในขณะนี้ จนทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย ปัจจุบันเนี้ยอุตสาหกรรม Kpop มันแบบมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้กันค่ะ ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรม Kpop เนี่ยมันเติบโตไป ไกลมาก มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะทั่วโลกค่อนข้างที่จะให้การยอมรับมากๆ และเกาหลีเองค่ะก็ได้รับรายได้จากอุตสาหกรรมเนี้ยจำนวนมหาศาล ก็คือการเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้มากจริงๆ ด้วยเหตุนี้เราจึงรู้สึกว่าปัจจุบันนี้การแข่งขันมันเลยสูงกว่าเดิมมากๆ มันแบบไม่ใช่ต้องแค่ผลิตผลงานที่ดีอย่างเดียวอะแต่ละค่ายเนี่ยก็ต้องหาวิธีเพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้ด้วย ซึ่งไอ้ความอยู่รอดเนี่ยมันก็เลยทำให้ต้องคิดในเชิงธุรกิจด้วย ต้องดี ต้องเลิศ ต้องรวย ต้องเป็นที่หนึ่ง ซึ่งเป้าหมายของธุรกิจเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนอะเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ของแต่ละบริษัทนะว่าเขาวางเป้าหมายเขาวางบริษัทเขาในอุตสาหกรรมอะอยู่ระดับไหนไปในทิศทางไหน แต่บางครั้งอะค่ะ การที่การแข่งขันมันสูง การที่อยากจะเป็นผู้ชนะเนี่ย ก็อาจทำให้บางค่ายขาดจริยธรรมได้เหมือนกัน ทำให้ปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Kpop เนี่ยกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค แบบสินค้าราคาแพงมาก แต่คุณภาพก็คือต่ำมาก การทำของออกมาขายเยอะๆๆมีหลายคอลเลกชัน มีหลายเวอร์ชันมากๆ จนเรารู้สึกเหมือนถูกผลักภาระมาที่เราอะว่าแบบเฮ้ยทำอะไรมาก็ต้องซื้อต้องซื้อด้วยความที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนคลับทำอะไรมาก็ต้องซื้อหมดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ยังมีเรื่องของสัญญาทาส การแบ่งรายได้ไม่เป็นธรรม การผลักเอาศิลปินที่ยังอายุน้อยๆมาเป็นเด็กฝึกมาเป็นศิลปินกันมากขึ้น การคุมศิลปินที่เข้มงวดเกินไป หรือการไม่ปกป้องศิลปินตามแบบที่ควรจะเป็น คือแบบเรารู้สึกว่าการปล่อยให้คนเอาพวงหรีดงานศพมาวาง พร้อมกับถ้อยคำสาปแช่งมนุษย์คนหนึ่งอะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆขนาดนี้ และสิ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากๆในขณะนี้นะคะ จนทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเกินไปแล้วหรือเปล่ามันแบบ มันแบบไม่ใช่แล้วอ่ะ ก็คือประเด็นของ HYBE ค่ะ กับการรวบรวมเนื้อหาโจมตีศิลปินคนอื่นเพื่อที่จะมาวางแผนวิเคราะห์การตลาดอะไรก็ก็ว่าไปอะนะ ซึ่งถ้าพูดถึงค่าย HYBE เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนจะมองเลยว่าเฮ้ยเป็นค่ายที่ยิ่งใหญ่มาก หลายคนค่อนข้างที่จะชื่นชมค่าย HYBE มากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นค่ายที่เราก็รู้เนาะว่าเริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆ พนักงานไม่กี่สิบคนเอง จนวันหนึ่งก็ขยายตัวเองสร้างเครือข่ายสร้างอาณาจักรจนกลายเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีมูลค่าทางการตลาดที่สูงมากๆ แล้วก็แซงหน้า Big สาม ในอดีตไปเลย แต่ว่าหลังๆมาเนี้ยการกระทำหลายๆอย่างของ HYBE เนี่ยมันทำให้หลายๆคนค่ะมอง HYBE ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จุดเริ่มต้นของเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ก็มาจากกรณีของ NewJeans ที่เราเคยเล่าไปก่อนหน้านั้นนั่นแหละค่ะเมื่อพวกเธอค่ะออกมาพูดนะคะ สิ่งที่เธอต้องเจอหลังจากที่มีปัญหากับมินฮีจินนะ แล้ว HYBE เนี่ยก็ปฏิบัติกับเธอไม่ดีเอามากๆ ก็เลยออกมาโพสต์วิดีโอระบายความในใจแล้วก็ส่งสารบางอย่างส่งไปที่ HYBE ค่ะ สิ่งนี้ค่ะก็ไปทำให้ทางรัฐบาลของเกาหลีนะคะ เกิดความกังวลขึ้น โดยเฉพาะประเด็นการบูลลี่ในอุตสาหกรรม Kpop ค่ะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยก็เลยมีการเรียกทางฝั่งของ NewJeans แล้วก็ของ HYBE นะคะเข้ามาร่วมอยู่ในการประชุมสมัชชา ซึ่งตัวแทนของ NewJeans นะคะก็มีน้องฮันนี่ค่ะที่เข้าไปเป็นตัวแทนพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นภาพข่าวใหญ่โตที่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้เห็นกัน พร้อมทั้งเป็นจุดเริ่มต้นให้ทางคณะกรรมาธิการวัฒนธรรมกีฬาและก็การท่องเที่ยวของสมัชชาแห่งชาตินะคะเข้ามาตรวจสอบ HYBE ค่ะซึ่งหนึ่งในเอกสารนะคะที่สร้างความตกอกตกใจให้หลายๆคนหลายๆด้อมเนี่ยก็คือเอกสารหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่ารายงานอุตสาหกรรมเพลงไอ้รายงานเนี้ยมันเป็นรายงานที่มีความหนามากถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน หน้าคือแบบมาเป็นปึกแบบนี้เลย ซึ่งเนื้อหาในรายงานเหล่านี้ทางสมัชชาค่ะให้เปิดเผยต่อสาธารณะเพียงแค่ ยี่สิบ หน้าเท่านั้น เนื่องจากว่าเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรง โดยเนื้อความเนี่ยก็ไปในทิศทางแนววิจารณ์ศิลปินวงอื่นๆ ซึ่งวิจารณ์อะไรบ้างเนี่ยคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นผ่านทาง Twitter ก็สามารถแบบไปตามหากันได้นะ เพราะว่าก็มีหลากหลายวงเหลือเกิน แต่ถ้าจะให้เล่าแบบสรุปๆเนี่ยก็มีแบบเช่นวิจารณ์รูปร่างหน้าตา บูลลี่ ขุดคุยชีวิตส่วนตัวแบบว่าเนี่ยวงนี้ไม่เหมือนไอดอลเลย วงนั้นทำการแสดงก็เหมือนงานแสดงในโรงเรียน ก็กรุ๊ปวงใหม่ เอส เอ็ม ไม่มีใครหน้าตาดีเลย หรือแม้กระทั่งแบบเนี่ยวงนั้นน่ะสมาชิกคนเนี้ยเป็นสาเหตุที่ทำให้สมาชิกอีกคนออกจากวงอะไรแบบเนี้ยบาบาบา ก็คือวิจารณ์อะไรที่มันไม่สร้างสรรค์เอาซะเลย จะใช้คำว่าอะไรดีอะให้มันแบบเหมาะกับสถานการณ์เนี้ยก็คือ อุบาทได้ไหม ซึ่งรายงานเนี้ยเจ้าตัวนะคะทาง HYBE เนี่ยก็ออกมาบอกว่าเอกสารเนี่ยมันคือการรวบรวมเท่านั้นแหละ คือการรวบรวมความเห็นของคนอื่นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเพลง ซึ่งไม่ใช่มาจากมุมมองของ HYBE จริงๆ feel แบบก็เออก็รวบรวมสิ่งที่เกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตมาปั๊บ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 พิมพ์พิมพ์พิมพ์รายงานรายงานพิมพ์พิมพ์รายงานแต่ว่าประเด็นก็คือว่าไอ้เอกสารเนี่ยมันถูกเปิดกลางที่ประชุมเลยนะ คือท่านสสของเกาหลีอ่ะก็เป็นคนเปิดประเด็นนี้ เขาก็มีแบบวางเอกสารอะไรนะแบบเป็นตั้งแล้วก็อ่านอ่านอ่านท่านสสเองก็เหมือนกับรับไม่ได้กับสิ่งที่เห็นในรายงานเนี้ยแบบเฮ้ยทำไมมันใช้ คำรุนแรงขนาดนี้ทำไมถึงกล้าใช้คำนี้กับเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยด้วยซ้ำซึ่งท่านสสเนี่ยเขาก็พูดเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะที่จากที่เขาอ่านมันเหมือนสิ่งเนี้ยมันคือความคิดเห็นจาก HYBE ชัดๆมันไม่ใช่การรวมความเห็นอย่างที่ที่เป็นตัวแทนของ HYBE กล่าวเอออันนี้ท่านสสเขาก็พูดแบบนี้เลยคือเอาจริงๆอ่ะทุกคนการวิจารณ์ฝั่งตรงข้ามมันไม่ใช่เรื่องผิดถูกปะเออมันก็เป็นเรื่องปกติในธุรกิจอ่ะเนาะแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า เนื้อหาที่พวกแกเขียนลงไปอ่ะคือจะมาบอกว่ามันคือการรวบรวมความเห็นคำถามก็คือการรวบรวมความเห็นเชิงลบแบบนี้จะได้ประโยชน์อะไรเหรอคือแบบถ้าแบบผู้ใหญ่คนหนึ่งผู้ใหญ่มีจริยธรรมที่มากพอมีสมองในการไต่ตองมากพอว่าเอ้ยสิ่งไหนควรเขียนลงไปสิ่งไหนไม่ควรเขียนสิ่งไหนมันดูไร้สาระคนเรามันน่าจะคิดได้แบบแล้วเป็นระดับผู้บริหารด้วยอ่ะมันมันก็ไม่ใช่มันก็แปลกๆอยู่กับสิ่งที่ HYBE ออกมาแก้ต่างอะนะหลังจากที่เอกสารนี้ถูกเผยแพร่ออกมาค่ะในเวลาต่อมานะก็มีคนที่ทำให้วงการต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งค่ะซึ่งคนคนนั้นก็คือซึงกวานหนึ่งในสมาชิกวงเซเว่นทีนค่ะซึงกวานเนี่ยเรียกว่าใช้ความกล้าที่มีเนี่ยออกมาแสดงจุดยืนเพื่อที่จะปกป้อง เขาปกป้องวงของเขาแล้วก็ปกป้องเพื่อนศิลปินด้วยกันค่ะโดยการโพสต์ภาพลง ไอ จี พร้อมกับข้อความที่ยาวมากๆแต่ทุกคนเข้าใจได้เลยว่าเขาพยายามที่จะสื่อสารถึงประเด็นนี้แหละซึ่งเนื้อหาบางส่วนที่เรารู้สึกว่าโคตรจะโดนใจมากๆเลยอะคืออาจจะแปลไม่ได้เป๊ะๆแต่ว่าพูดประมาณนี้ก็คือเหมือนแบบศิลปินอะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องอดทนต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากกว่าที่จะมาถึงจุดนี้กว่าที่จะทำตามความฝันของเขาเนี่ยได้สำเร็จการเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆดังนั้นน่ะไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์เข้ามาแทรกแซงกับเรื่องของเขาวงเขาหรือว่าเพื่อนศิลปินด้วยกันเองเพราะว่าศิลปินไม่ใช่สิ่งของค่ะ เลิศ พอเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยในเวลาต่อมาค่ะ HYBE ก็ได้มีการไล่คนที่เขียนรายงานเนี้ยออกแล้วก็อีแจซังค่ะผู้ที่เป็น ซี อี โอ ของ HYBE ก็ได้ออกมาแถลงขอโทษถึงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในรายงานแล้วก็ขอโทษต่อศิลปินต่อแฟนคลับแล้วก็ค่ายค่ะที่ได้รับผลกระทบจากรายงานนี้แล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยเขาก็จะระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกซึ่งนั่นหมายความว่ารายงานนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึง ซี อี โอ อีแจซังเนี่ยถ้าย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปหลายคนอาจจะจำได้คือเมื่อตอนที่นิวจีมาไลฟ์อัดคลิประบายความในใจแล้วก็ส่งข้อเรียกร้องไปถึง HYBE อะให้มีการแบบเอามินฮีจินกลับมาอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะเขาคนนี้แหละค่ะคือคนที่ตอบนักข่าวไปว่า HYBE เนี่ยเป็นบริษัทที่ปฏิบัติตามกฎคนที่ปฏิบัติตามกฎจะเป็นคนที่ชนะเสมอ อืมปฏิบัติตามกฎจ้า <laughs> ก็นะคุณคิดเห็นอย่างไงกับเรื่องนี้ก็ใช้วิจารณญาณกันได้เลยก็นี่แหละเป็นสรุปคร่าวๆถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะประเด็นของ HYBE ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ขณะนี้ซึ่งกรณีเนี้ยมันก็ทำนี่แหละทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะอุตสาหกรรม Kpop มัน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 เป็นอะไร และณตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วไหมที่มันจะต้องมีการแก้ไขแบบด่วนๆคือต้องอย่าลืมว่าธุรกิจ Kpop อะเนาะมันเป็นธุรกิจที่แบบเล่นกับใจคนน่ะมีคนมากมายเลยอะที่แบบเลือกทำตามความฝันเพื่อที่จะเป็นศิลปินแล้วศิลปินอะก็คือคนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ก็มีความคิดมีความรู้สึกดังนั้นอ่ะอืมเราก็ควรที่จะปฏิบัติต่อกันในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอ่ะเนาะไม่ว่าจะกับผู้บริหารค่ายเพลงหรือแม้แต่แฟนคลับอย่างเราเองอ่ะมันก็ต้องแบบเคารพซึ่งกันและกันด้วยถึงแม้เขาจะเป็นศิลปินก็ตามแต่แบบอันนะก็เป็นคนน่ะเออไม่ใช่สิ่งของเหมือนที่ซึงกวานพูดนั่นแหละมันคงจะดีไม่น้อยเลยค่ะที่เราสามารถมีความสุข กันได้โดยที่ไม่ต้องมาทำร้ายจิตใจใครแบบเนี้ย แบบแฟร์ๆดูที่ผลงานและเราจะรอดูต่อไป